ไปเจอเกมอีกหนึ่งเกม
ทาซิอาหัวข้อ
อ่านว่าอะไรครับ เดี๋ยวขอสะกดหน่อยนะครับ
คำตัวอักษร T Tango A Alpha C Charlie E Echo O Oscar
Taceo เลยครับผม ก็ใน Apple Wish แนะนำมานะครับ เป็นเกมที่ใช้เล่นบน iPhone ที่ต้องเป็น iPhone ที่มี Haptic Engine นะครับ ก็คือระบบการสั่น เขาบอกว่าตั้งแต่ iPhone เจ็ด ขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็โหลดได้ใน App Store เดี๋ยวผมน่าจะต้องแปะลิงก์ไว้ใน Description ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าลองพิมพ์คำว่า Taceo ไม่ขึ้น แต่ว่าก็เดี๋ยวถ้าเข้าผ่านทางลิงก์ก็จะเจอนะครับสำหรับคนที่ใช้ Voice Over เกมนี้ทำมาเพื่อนๆคนตาบอด เขาบอกว่าเป็นการเอ่อเหมือน Memory จดจำแต่เป็นจดจำการสั่น แล้วเออจะมีการสั่น สี่ แบบ เดี๋ยวค่อยไปฟังกันแล้วกันครับ ผมเองก็ต้องบอกว่าไม่แม่นกับเกมนี้มาชี้เป้าแล้วกัน
เกม
อ่ะ
ดาวน์โหลดอีกครั้งปุ่ม
ผมเคยดาวน์โหลดแล้วผมก็กดโหลดซ้ำนะครับแต่เพื่อนๆอยู่ที่ปุ่มรับนะครับอ่าเจอ
กำลังโหลด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์เปิดปุ่ม
Taceo แล้วก็กดรับแล้วก็อย่าลืมทำตามขั้นตอนของการยืนยันตัวตนของคุณให้เรียบร้อย เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว
เกมเปิดปุ่ม
เปิดนะครับสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้งาน Voice Over กดเปิด Taceo เข้าไปเล่นเลยนะครับ พอเข้าไปแล้วอย่าลืมเปิดเขาเรียกสัมผัสเอ่อเขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวลองเข้าไปก่อนนะอ่ะ
เปิด
พอ
ทาซิอาพื้นที่การสัมผัสโดยตรง
อ่ะ
ใช้ตัวหมุนเพื่อเปิดใช้งานการสัมผัส
เพื่อ
Taceo is a memory game.
โดยตรง
อ่ะเขาก็จะมีเสียงของเขา เนี่ย
The goal is to remember the longest pattern of taps,
พื้นที่การสัมผัสโดยตรง ใช้ตัวหมุนเพื่อเปิดใช้งานการ
เราต้อง
เสียงกันยา
swipes, and long presses possible.
สัมผัสโดยตรงปิด
อ่าเราต้องหมุนโรเตอร์มาที่สัมผัสโดยตรงปิดปัดปัดขึ้นให้เป็นเปิด
การแตะโดยตรงเปิดอยู่สำหรับแอป
Each
อ่ะ
ทาซิอา
action has a corresponding vibration.
อ่าเขา ก็
A tap feels like this.
อ่าเขาจะคือพอดีผม
A vertical swipe
อ่า
feels like this.
อืมครับผม
A horizontal swipe feels like this.
อืมคือผม เออ
And a long press feels like this.
อ่ะก็จะมีเขาเรียกว่าการ
There are also corresponding vibrations for when a turn begins or ends.
อ๋ออ๋อ คือเราต้องบอกเขาสอนนะเป็น tutorial สอน
And also a vibration letting you know when the game is over.
อ่าเป็น game over ก็จะเป็นการสั่นคือตอนเนี้ยเขาก็จะมีสี่ step คือ tap คือแตะหนึ่งครั้งเป็นการ สั่นแบบไหน
Once the game begins, you will feel the turn begins vibration,
อ่า เขาจะมีสั่นดึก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 ให้เรารู้แต่ตอนเนี้ยพอผม
followed by the first action and its corresponding vibration.
บันทึกหน้าจออยู่ตอนนี้ทำให้การสั่นมันไม่ขึ้นนะ ครับ
Finally, you will feel the turn ends vibration,
อืม อ่าคือ
letting you know that it is your turn
ผม ผมจะได้สอนไหมเนี่ยออกออกมาก่อนออกมาก่อนออก
to recreate.
วงเอเลเวนรีเดอร์
มาก่อน ออกมาก่อนนะครับคือผมบันทึกหน้าจอไปด้วยเนี่ยทำให้แท็บ Haptic Engine จะไม่ทำงานนะครับแต่เพื่อนๆที่เล่นอยู่ที่เปิดเกมขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะสอนนะครับบอกว่าอ่ามันมีทั้งหมดสี่รูปแบบการสั่นในเกมที่คุณต้องทำคืออ่าแตะค้างแตะอ่าถ้ามันสั่นแบบสั่นทีเดียวเนี่ยให้คุณแตะเร็วๆอ่าแตะลงไปเร็วๆหนึ่งครั้งแล้วถ้าอ่ามันมีการสั่น แบบแบบที่สองคือให้เราเอ่อเหมือนสั่น เหมือนคุณจะรู้สึกเหมือนมันขึ้นลงอ่ะเออก็เหมือนให้ให้เราสไลด์ให้ปัดสไวนะครับขึ้น แต่ถ้าเรารู้สึกผมเท่าที่ผมรู้สึกนะมันเหมือนมันเหมือนว่าสั่นเป็นแนวนอนอ่ะ horizontal อ่าเขาบอกมันเหมือนสั่นแรงไปมากมากไปมันอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยคุณคุณฟังแล้วทำตามตามการสั่นที่เขาสอนเลยอ่าก็คือปัดแนวปัดแนวนอนปัดไปกลับไปกลับมา แล้วก็มีการสั่นอีกแบบหนึ่งคือให้แตะแบบค้างไว้เลย คือแล้วก็ถ้าสั่นตึกตึกตึกสามจังหวะเนี่ยหมายถึงอะไรเมื่อกี้ก็เกมเริ่มใช่ไหมแต่ถ้า game over ก็จะเป็นการสั่นอีกแบบหนึ่งเนี่ยคุณสามารถที่จะเข้าฟังบทเรียนเมื่อกี้เนี่ยคือตอนตอนที่คุณจะเข้าเล่นเกมอ้าวอย่าพึ่งสิ
ไฟหน้าจอรีลง ทางรัฐรายการใหม่หนึ่ง Eleven Reader
อ่า อ่าเดี๋ยว
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ปึ๊บ
ทาซิอาทำทาซิอา App Store ทำงานอยู่
อ่าเนี่ย
App Store
ผมขออนุญาต ไม่ไม่ได้เล่นนะครับ
App Store เวอร์ชัน
เล่นไม่ได้จริงๆอ่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอ่าบันทึกหน้าจอแบบนี้ทำให้อ่า Haptic Engine ไม่ทำงานตอนบันทึกหน้าจอนะครับ แต่ผมแค่บันทึกหน้าจอมาคือมาชี้เป้าแล้วกัน แล้วก็อย่างที่บอกครับ เกมนี้มีการให้ให้เราฝึก Memory เรียนรู้เล่นโดยการคือเขาเขาสั่นสั่นแบบนี้ให้ให้แตะบนอย่าลืมเปิดพื้นที่สัมผัสโดยตรงนะหมุนโรเตอร์มาที่พื้นที่สัมผัสโดยตรงแล้วหนึ่งนิ้วปัดขึ้นก่อน แล้วก็ฟัง tutorial บทสอนของเขาเมื่อกี้ ถ้าคุณฟังจนจบ แล้วถ้าฟังภาษาอังกฤษออกเนี่ยสบายเลย แต่ว่าเมื่อเกมเริ่มเล่นแล้วตึกตึกดึกเริ่มเล่น ถ้าเขาดึกหนึ่งคุณก็แตะคือแต่ต้องคือต้องสัมผัสมือหนึ่งจับมือถือไว้อีกมือหนึ่งแตะบนหน้าจอ แล้วถ้าคุณรู้สึกว่ามันสั่นแบบเหมือนมันเหมือนปื๊ดขึ้นลงเนี่ยให้คุณสวายปัดขึ้นหรือปัดลง ถ้าคุณปัดมันสั่นแนวนอน คุณก็ตามตามที่คุณเรียนรู้จาก tutorial หรืออันไหนต้องแตะค้างคุณทำตามนะครับคือผมผมเล่นแล้วผมเอาเอาตามตรง มันจะสนุกเปล่าวะแต่บางคนก็อาจจะสนุกกับเกมนี้ก็ได้ ผมก็เลยมาชี้เป้า เพราะเกมนี้ฟรีนะครับ เกมนี้ฟรีสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้งาน Voice Over เอ Taceo อ้าวเจออะไรมาก็จะมาบอก ดีไม่ดีอย่างไร คุณเป็นคนตัดสิน แต่ผมเองสงสัย อืม ลบทิ้งดีกว่า ผมไม่ถนัดกับการพวกสั่นสะเทือนทำให้จับจังหวะไม่ค่อยถูก แต่ถ้าใครเล่นสนุกบอกกันด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนบริการหมอคอมชี้เป้า